ไปเข้าค่ายลูกเสือ ครั้งหนึ่ง ระหว่างเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ อยู่กลางป่า อยู่ดีก็เกิดความรู้สึกแปลกประหลาดขึ้นมา เหมือนผมยืนอยู่ตรงนี้มาก่อน ในจังหวะแสงแบบนี้ กลิ่น ลมแบบนี้ แม้แต่เสียงใบไม้ที่ไหว มันก็ช่างคุ้นจนใจหาย ทั้งๆที่นี่ผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรก เคยไหมครับจู่ๆเราก็รู้สึกว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้ว ทั้งๆที่เหตุการณ์นั้นเพิ่งเกิดเป็นครั้งแรก บางครั้งเราอาจจะเจอ เสียงพูด บรรยากาศ แววตาของคนตรงหน้า แม้แต่กลิ่น